การประปานครหลวงแจ้งซ่อมท่อประปาแตกบริเวณถนนเสรีไทยส่งผลน้ำประปาไม่ไหลหลายพื้นที่ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงเช้าวันรุ่งขึ้นได้แก่ถนนเสรีไทย หนึ่งถึงเจ็ด ซอยเสรีไทย สอง ลาดพร้าวและถนนนวมินทร์ให้ประชาชนเตรียมสำรองน้ำไว้ใช้ ดีเอสไอร่วมทหารตำรวจและฝ่ายปกครองบุกทลายร้านคาราโอเกะเปิดบังหน้าลักลอบค้าประเวณีกลางเมืองแปดริ้วพบหญิงสาวชาวลาว สิบหก คนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเกินครึ่งจับผู้ดูแลร้านส่งดำเนินคดีเป็นธุระจัดหาหญิงสาวเพื่อเป็นการค้าประเวณีโดยผิดกฎหมาย เกิดอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งเข้าใส่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งในนครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐมีผู้รับบาดเจ็บ เจ็ด คนในจำนวนนี้มีทารกวัยหนึ่งเดือนรวมอยู่ด้วยทางการท้องถิ่นไม่เปิดเผยชื่อคนขับและสาเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับหนึ่งในสี่คนร้ายที่ปล้นรถขนเงินหน้าโลตัสเอ็กเพรสชลบุรีได้แล้วเป็นชายที่ปลอมตัวขายลอตเตอรี่คาดแถลงรายละเอียดวันพรุ่งนี้
สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโตเอสซี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรามารีนคอลลาเจนไตรเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม
ครีมกันแดดสำหรับผิวหน้า โปรเมดซัน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พลัส